โยโย่สวัสดีนะครับผมเราไปล่าเจ้าเลนะครับผม100ชั่วโมงนะครับผมรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับผมทำคลิปนี้มา4วันเว้ยล่าเจ้าเลโคตรนานนะครับผมคุณผู้ชมครับหลายตัวมากเลยนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ครบ 1,500 ไลค์ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและทำการกดกระดิ่งด้วยนั่นเองนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะใครพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าลุย
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับรับบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอาละครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผม100ชั่วโมงเนี่ยมาเดี๋ยวเราทำการรอเจ้าเกิดนะครับผมใช่แล้วรอเจ้าเกิดก่อนนะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะครับเสียงผมอาจจะง่วงๆนะถ้าผมตัดช็อตไปนะครับเพราะผมเนี่ยมาอัดย้อนหลังตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งตื่นแล้วก็ sleeping ขึ้นมานะครับผมบอกเลยว่ามึนจริงๆโอเคครับผมไปเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เจ้าเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละวันนี้เนี่ยผมก็มาล่าเจ้าทะเล24ชั่วโมงเนาะตามคำขอนั่นแหละคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวพี่กดผิดก็ตอนนี้นะครับเจ้าทะเลก็เกิดอยู่หลังนู่นนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมน่าจะตีหลายตัวอยู่แหละคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมพวกนี้มันทำนิสัยแบบนี้คุณผู้ชมดูมันทำเด้โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้ผมก็ไม่อยากจะพีเขาว่าผมเนี่ยไปล่าเจ้าทะเลก็เกิดหลังเกาะนู่นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเดินทางไปกันดีกว่านะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะอย่าลืมกดแชร์ด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะบั๊กอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะมันเป็นบั๊กผลยางยืดนะครับได้ไปสืบๆมานะใช่คือมันเป็นบั๊กของผลยางยืดอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเอ้ายังไงวะเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โดนบั๊กเฉยเลยปะโทขออีกรอบถ้าตกกลางทะเลนี่กูลองนะน่าไปได้ เอาละครับถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าผลแสงวันนี้เนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหรู้สึกว่าผมมาคนเดียวนะเนี่ยปะโทไม่มีใครเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสีอะไรเรามาลุ้นพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับ โอเคโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์ปะเนี่ยขอลองหน่อยละกันโอเค เฮ้ยผมตายว่ะคุณผู้ชมอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวด้วย ไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะครับตอนนี้ก็ ไม่รู้เขาไปไหนกันเฮ้ยจุกก่อนโอเคพอจุกได้นะครับพอได้อยู่โอเคชิวๆแล้วกันค่อยๆหลบหลีกนะครับไปไกลได้ไกลนะคุณผู้ชมเพราะว่าผลแสงนี้มันพิ้วอยู่แล้วนะครับผมในตัวมันพิ้วอยู่แล้วเนาะก็ผมแนะนำให้บินสูงโอ้เนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้แหละผมกดไปแล้วมันก็ไปนู่นอะลูกศรอ่ะผมไปนู่นโอเค นี่ไงมาแล้วมังกรก็มานะครับมีมังกรมาด้วยใกล้ๆเราเลยโอเคโอ้โหฉีดน้ำเต็มๆผมเลยไม่มีใครมาช่วยเนาะเพราะว่าคนมันน้อยด้วยนะครับเซิร์ฟนี้โอ้ผมว่าผมตายคุณผู้ชมครับไม่มีใครมาเลยอ่ะมีแค่ไม่กี่คนเองอ่ะนิดเดียวจริงคนมันเยอะนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนอ่ะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราทำการตีดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับดูดิโหมีทั้งกาวิตี้ตื่นแล้วก็หลายๆอย่างเลยอ่ะมาเต็มเลยก็ยังน้อยอยู่นะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มมีคนขับเรือมาเปล่าเนี่ยไม่ทราบนะครับผมเริ่มทยอยกันมาละโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมคือเขาเริ่มมากันแล้วนะครับผมตอนนี้คือมันเป็นคนอังกฤษไงบางคนก็เป็นคนไทยนะบางคนก็เป็นคนอังกฤษเนาะในเซิร์ฟเนี่ยถือว่าสื่อสารกันยากมากนะครับ ตอนนี้เขาก็เดินทางมาละนะครับโอเคเฮ้ยถือว่าดีเนี่ยอะไรกันเกือบหมดเลยนะครับผมก็หมดแหละ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมเองเนี่ยจะได้กล่องอะไรนะครับผมตอบแทนในการตีครั้งนี้นะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับผมในของวันนี้เลยนะครับก็คลิป24ชั่วโมงการตีล่าเจ้าเลใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเค บูม ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วโอ้โหกดผิด ผมว่าคุมตัวยากมากเพราะว่าเนี่ยบางทีมันก็บักๆอะเนาะนั่นแหละ ตามเคยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วนะครับผมส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้เจ้าตายเร็วๆเนี่ยแนะนำนะครับใช้ผลแก๊สจะดีกว่านะครับผมอันนี้คือผมแนะนำเนาะส่วนใครจะเอาผลอะไรมาก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำเลยคือผลแก๊สนะครับเป็นผลที่ตีเจ้าเลดีที่สุดแล้วนะครับผมคือโนหนึ่งอะ no god อะ skill เดียวก็หายไป 200,000อะประมาณนั้นอะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้โม้นะเว้ยมันคือเรื่องจริงนะครับตีเจ้าเลเข้าก็200,000 damage นะครับผมตอนหนึ่ง skill นะตอน skill ก็มีแค่ skill C skill เดียวมั้งนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่ไง bug อีกแล้ว นะครับผมท้อใจจริงๆ โอเคป้าเดี๋ยวผมทำการตีมันใกล้ตายผมจะอัดนะครับผมโอเครุย เอาละคุณผู้ชมมันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวเองเดี๋ยวหน้าตายแล้วครับผมโอเค เฮ้ยถือว่าร่วมมือช่วยกันได้ดีนะเนี่ยเฮ้ย skill ผิดอีกแล้วโอ้พลาดเลยนะเนี่ยฟึบโอเคอีกนิดเดียวครับผมตีโจมตีธรรมดาได้ปะไม่ได้โอ้ผม เดี๋ยวผมจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยจะตายไหมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเร็วเพื่อนโอเคไม่ตายรอดกูรอด ตอนนี้แหละคุณผู้ชมระวังไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีคนใช้ฮาคิราชันผมขอกันไว้ก่อนกล่องไรโอ้โหกล่องธรรมดาครับผม โหกล่องธรรมดามาเลยได้2 gem ครับได้ผลแรมาผลสายฟ้าซะด้วยถือว่าดีนะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อตัวที่2เลยดีกว่านะครับฮะวันนี้มาล่านะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมเข้ามาก็มาเลยนะครับผมนี่เกิดละตรงนู้นนะครับผมรู้สึกว่าเด็กๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคลุยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวนี้กันว่าผมจะได้กล่องเลยนะผมบอกก่อนนะคุณผู้ชมใครที่ล่าเนี่ยประมาณ5ตัวแล้วไม่ได้ rare ไม่ได้กล่อง mythic เนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรเกลือนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ rare สัก2ตัวก็พอโอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดได้5ตัวแล้วแบบไม่เกิดแต่กล่องอากาศนี่คือแบบโอ้โหเองแม่งโคตรเกลือเลยวันน้องเลิฟโอเคไปลุยโอเคถึงแล้วคุณผู้ชมไหนดูซิตัวอะไรนะผมสีอะไรพูดงี้ดีกว่าตัวอะไรวะเจ้าเลก็ตัวเจ้าเลดิ โอ้โหสีแดงอีกแล้วเหรอสีแดงแรงฤทธิ์ปะเนี่ยเกิดรัวๆเลยครับผมมาคนแรกอีกแล้ว น้องๆมันตามมานะผมมาทีหลังคลิปนี้ก็น่ามีผมคนเดียวนะคุณผู้ชมน่าจะไม่มีใครคนอื่นใดนอกจากผมแล้วแหละคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับถ้าเกิดว่าจบก็ขอบคุณมากครับผมเอ้ยมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ ally ป่ะเนี่ย บุคคลคนนี้ไม่ได้ ally นะครับ ผมต้อง ally ให้เขาโอเค ally หน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเขาไม่ ally ผมเลยว่ะโถ่เอ้ยยากเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการตีไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวครึ่งเดี๋ยวผมทำการอัดต่อนะครับผมรอครึ่งนะครับเลือดครึ่งหลอดนะครับโอเคลุย
5 minutes later.
กว่าเพื่อนๆจะมาถึงโคตรนานนะครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยน่าจะได้ rare ว่ะไม่ rare ก็อะไรอ่ะเอ้ยค้างเอาเกมเดี๋ยวเกมค้างจริงเนี่ยคุณผู้ชมคิงพีทลืมแบบว่านี่หรือเปล่าจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ป่ะเนี่ยคิงพีทลืมจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์แน่ๆเลยคุณผู้ชม lag ขนาดนี้เอ้าเรียบร้อยแล้วเหรอเดี๋ยวผมไม่ได้เลยเหรอนั่นไงได้ rare จริงด้วยโห เป็นไงครับผมตัวสองได้ rare ครับได้กี่ gem เนี่ย5 gem กับผลรวมอีก1ผลโอ้คนกระจอกเลยว่ะโอเคผมไปเดี๋ยวเราก็ถือว่าได้ gem ดีอยู่นะครับก็ได้ผลนี่มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีคนได้โดนัทปะอ๋อนึกว่าโดนัทปะโถน่าจะมีคนได้โดนัทนะครับผมแบบผล legendary อ่ะไม่รู้ว่าใครได้หรือเปล่าไม่มีเหรอน่าจะไม่มีครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยตัวที่3กันดีกว่านะครับผมป่ะลุยเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับมันเกิดแล้วนะครับผมอยู่นู่นเลยกออีกกอหนึ่งโหมันก็อันเดิมใช่ป่ะตัวคล้ายๆแบบที่เดิมตอนตัวแรกนะครับนั่นแหละนะครับผมก็อยู่หลังเกาะนู่นส่วนมากเนี่ยนะครับผมอ่ะถ้าผมอัดคลิปนะผมจะเจอประมาณส่วนมากก็รอบเกาะนะวะแต่ส่วนมากนี้ไม่ค่อยได้เจอนู่นนะครับมันไกลเกินนะครับอันนี้ก็เกิดตรงนี้นะครับผมอันนั่นแหละนะครับผมวันนี้ก็เจอกล่อง rare แล้วนะครับ1กล่องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่ามันจะได้กล่องอะไรนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าผมกลัวมากๆนะครับตัวผมกลัวมากไม่รู้ว่ามันเกิดตั้งแต่ตอนไหนนะเมื่อกี้ผมเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมานะครับแล้วก็มาปุ๊บเกิดแล้วโคตรงงนะครับผมโอเคเราทำการลุยเลยดีกว่าผมถึงแล้วโอ้โหตัวสีเขียวโอ้โหน่ารักมากเลยตัวสีเขียวเนี่ยผมชอบตัวสีเขียวที่ส่วนมากนี่ผมไม่ค่อยเจอแบบ drop อะไรที่เวอร์ๆนะแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมตอนเนี้ย map ที่ผมเจอเนี่ยตอนเนี้ยมัน bug เว้ยแขนมีข้างเดียวกูเป็นแชงคูดเลยดูดิเนี่ยคุณผู้ชมผมรีตัวละครก็เป็นเนี่ยนะมืออันเดียวนี่แหละไม่รู้ว่าเขาแก้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมเนี่ย โอ้โหแขนขาดเฉพาะตัวสี่เหลี่ยมนะจะเป็นอ่ะคุณผู้ชมผมก็งงเหมือนกันใครเป็นก็คอมเมนต์ด้วยนะครับซึ่งตัวผมเองเป็นนะครับโอเคขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันบั๊กอยู่แล้วการพุ่งแสงนี่ผมแบบโคตรเบลอร์นะครับผมควบคุมแทบไม่ได้โอเคอ่ะต้องแบบนี้ไกลๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันบั๊กอ่ะโอเค จึ๊บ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 ยิงไปยิงไปยิงไปยิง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 กิววี่โอเคจุกไงเขาเรียกการจุก นี่ไงครับโอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอหน่อยรักกัน โอเคครับเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยตีมันใกล้ตาย โอ้เสี่ยงมากเลยผมนี่เสี่ยงจริงๆไปอยู่ใกล้มันเกินโอ้ขอบคุณมากครับผมมีฮิว
5 minutes later.
โอเคคุณผู้ชมมันใกล้ตายแล้วดูดิโอ้โห ว้าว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 ตายซะ โอ้ยมึงตายได้แล้วนะอึดเกินไปแล้วโอเคเรียบร้อยตัวที่4ป่ะไม่รู้ตัวที่3ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมอัดมั่วๆอัดไปเรื่อยเลยอ่ะก็รัวๆนะครับผมเจอง่ายเนาะว่าแล้วกล่องกระจอกแน่ๆเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนอ่ะคนนู้นเหรอหรือคนนี้หรือไม่รู้อ่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมอัดข้ามวันกันเลยทีเดียวเสียงเปลี่ยนขอโทษอภัยด้วยขอโทษอภัยเลยวะโอเคมาเดี๋ยวเราทำการซื้อเรือให้น้องเขาก่อนอ่ะไปเลยไปเลยอันนี้ก็มากับน้องดิวนะครับก่อเกิดอยู่นู่นโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่าน้องดิวคุยคนดูหน่อยไหมฮะไม่คุยกับคนดูมานานแล้วนี่น้องดิวเงียบเลยก็บอกครับเขาละกันโจ๊กไงเขาละกันโจ๊กโอเคตอนนี้น้องดิวขึ้นเรือคนเดียวใช่ปะไปเดี๋ยวเราทำการเดินทางกันไปดีกว่านะครับผมก่อเกิดอยู่นู่นนะครับคุณผู้ชมโอเคลุยเลยเอาละครับถึงแล้วน้องดิวยังไม่มาเลยเหรอโอเคตัวสีอะไรมาดูกันโอ้โหตัวสีแดงอีกแล้วทำไมเจอตัวสีแดงบ่อยจังวะ อันนี้ขนาดข้ามวันข้ามคืนนะมึงยังเกิดให้กูอีกเหรอผมเพิ่งตื่นจริงๆเว้ยเพิ่งตื่นแล้วก็มาเปิดคอมเว้ยแล้วก็แบบ เข้ามาเล่นเฉยๆอ้าวแล้วก็เจอเจ้าเลก็เลยอัดคลิปเลยรักกันโอ้โหกูตายอ่ะนั่นไงกูว่าแล้วมาแป๊บเดียวผมตาย ดูดิโอ้โหตีกันไปโคตรนานโอ้เลือดแทบไม่ลดแต่ก็ลดหน่อยหนึ่งน้อยหนึ่งคือส่วนมากนี่ถ้าเกิดว่าอยากให้จบเร็วก็คือเอาผลแก๊สมาน้องเดียวนะ จริงๆเลยแหละ
กดแก๊สแต่มีข้อเสียตรงที่ว่ามันบินช้า
ใช่มันบินช้ามันบินไม่ค่อยได้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแก๊สมามันก็จะ
ส่วนมากก็เล่นเรือเนาะ ผลแก๊สก็เล่นเรือได้นะพี่ว่า
ก็แต่หนูอยากแต่ตอนนี้อยากเล่นแบบเนี้ย กดกาวิตี้ตื่นเอามาเล่น <laughs> เคยเอามาลงแล้ว
เองอะนะ กับที่ตื่นนี่ไงก็กับที่ตื่นก็อยู่กับเราเนี่ยใช่ปะพี่ชอบ แก๊สมากกว่าแก๊สมันได้จบเร็วที่สุดแล้วแหละพี่ว่าส่วนมากเลยนะโอเคคุณผู้ชมครับเสียงผมถ้าตื้อๆขออภัยด้วยนะเพราะผมเพิ่งตื่นจริงๆ เพิ่งตื่นผมท้อจริงครับเพิ่งตื่นแล้วแบบโอ้โคตรแบบ bullshit bro อ่ะเข้าใจไหมคุณผู้ชมแล้วเหลือ300,000 3 ล้านนะครับ QV ไปหนึ่งที X ยาวๆ V อัดหน้าไปมาหำน้อยนี่นี่นี่กูว่าหน้าเจ้าเลมึงชาดูสภาพแล้วกูว่าหน้ามีชาน้องดิวใช้ผลอะไรครับ
พิษตื่นพิษตื่น
ใช้พิษตื่นเลยเหรอ โอ้โหใช้พิษตื่นเลยนะครับจังหวะนี้โคตรเวอร์เอ้ยน้องดิวพี่ตายไปเนี่ยพี่ตายไปเนี่ยโอ้เชิด
ก็คือเรียกง่ายๆอยากก็คืออยากซื้อผลอื่นแต่เกมหมด
เอาชิบหายแล้ว <laughs> เจมหมดต้องมาปั๊มเจมกับบีแล้วน้องเลิฟเอ็งไงตายปะน่ะน้องดิว ใกล้ตายแล้วครับนิดเดียวนิดเดียวสู้ๆเอาใจช่วยเอ้ยเดี๋ยวพี่ตายถ้ากูตายนี่กูไม่ได้กล่องด้วยขอขึ้นเรือเลยครับพี่เอาละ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  แตกแตกแตกโอ้อะไรวะเนี่ยดิวระวังนะ ระวังนะช็อตเนี้ยระวังนะรอก่อนนะกล่องอะไรอะ
ไม่หนูไม่ระวังพี่อ้น
กล่องอะไร
พี่อ้นหนูไม่ระวังหนูใช้พิษเลยเมื่อกี้ใช้พิษเลย
นี่ไงใช้ไปได้กล่องกระจอกเลยฮะ3 gem โอเคตัวนี้ <coughs> นั่นแหละนะครับใส่3 gem โอเคลุยต่อเอาล่ะคุณผู้ชมเข้ามาอีกแล้วก็เจออีกแล้วครับทำไมช่วงนี้เจอเร็วจังวะนู่นนะครับผมน้องเป็ดของพี่อ่ะเอาไปซะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อีกทีว่าจะได้กล่องอะไรนะครับวันนี้ล่า24 ชั่วโมงก็น่าจะตีหลายตัวอยู่นะคุณผู้ชมคลิปหน้านะครับอยากผมเปลี่ยนเป็นผลอะไรก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับรู้สึกว่าผลแสงคุณผู้ชมจะเบื่อหรือเปล่านะครับใครอยากจะเอาผลอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคอยากเป็นแบบว่ายังไงดีอะปลอมตัวมาตีเจ้าเลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ความคิดอีกความคิดหนึ่งเนาะแต่ก็จะใช้ผลตีเจ้าทะเลใครอยากให้ผมเนี่ยใช้ผลอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าใกล้ตายแล้วหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับว่าเขาตีกันอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าคนเนี่ยเหมือนยังไม่รู้กันปะเหมือนไม่รู้อะนั่นแหละ โอเคป่ะเดี๋ยวเราทำการเดินทางกันไปก่อนถึงแล้วครับนี่ไงผมว่าแล้วไม่มีใครมาจริงด้วยรู้สึกน่าเพิ่งเกิดหรือเปล่าไม่ทราบนะโอ้สีแดงอีกแล้วน้องเฮ้ยวันนี้คลิปนี้สีแดงจริงนะเนี่ยสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆเลยคุณผู้ชมเจอสีแดงนะครับไม่ทราบว่าตัวนี้จะ drop อะไรโอ้โหดูดิ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย
ใช่คือเขาไม่รู้ว่าน้องลองเขียนดีว่า
ต้นบินหนีก่อนบินหนีก่อนต้องรอคนมาสัก
คิดว่าพี่ตาย โอเคคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวผมการตัดไปตอนที่ตัวเจ้านี้ใกล้ตายแล้วดีกว่านะคุณผู้ชมโอ้โหปากโคตรเหม็นกูตายแกโอ้โหเมื่อกี้นี่พอจริงๆคุณผู้ชมอย่าทำแบบนั้นกับผมอีกรอบนะมันเหมือนเป็นบั๊กของผลยางยืดนะครับคุณผู้ชมใครที่ใช้ผลยางก็เบาได้เบาอ่ะน่ะผมกลัวมากเลยมันเหมือนมันใช้ skill สักอย่างแล้วมันก็ bug เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายโอเค number one number two ผมว่าผมตายว่ะช็อตเนี้ยไม่ไหวจริงคุณผู้ชมครับ โอเค เรียบร้อย ใกล้ตายแล้วครับนี่อีกไม่กี่ skill เพื่อนช่วยกูด้วยจะตายแล้วโอเคครับผมจุกๆหน่อยผมกลัวโดนอ่ะผมกลัวโดน bug อ่ะอย่างเดียวเลยครับไม่กลัวเลยหรอกโอเค easy ตอนนี้ต้องดิวไปแล้วนะครับผมไปเรียนออนไลน์มั้งก็น่าจะไม่ได้เสียงดิวแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะผมมายาวๆเลย1วันของผมเนาะว่าผมมาทำอะไรบ้างก็นี่แหละนะครับ4โอคุ้มอยู่นะครับได้ผลดาวมาผลแสงนั่นเอง โอเคปะลุยตัวต่อไปเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมมาตัวสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า100ชั่วโมงนะครับผมจะเจอตัวรายการตัวสุดท้ายแล้วและเราเนี่ยนะครับผมจะทำการเจอหรือเปล่ากล่อง mythic ที่เขาเนี่ยตามหากันเยอะแยะมากมายซึ่งบอกก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมทำการไลฟ์สดอยู่ไม่ต้องรู้หรอกว่าทำไมผมถึงฟิตขนาดนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งของอีกวันหนึ่งของอีกวันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับเอาง่ายคือผมเนี่ยใช้ time skip มานั่นเองนะครับผม นั่นเองนะผมก็ทำการใช้ทำคลิปมาแล้วก็มาอีกวันหนึ่งนะครับผมรวมทั้งสิ้นนะครับ4วันในการทำคลิปนี้ก็ครบไหม100ชั่วโมงอ่ะไม่น่าครบนะแต่ผมก็เขียนว่า100ชั่วโมงเลยละกันโอเค ป้าเดี๋ยวเราทำการเดินทางไปที่เกาะนู้นเนาะเอาล่ะคุณผู้ชมครับมาแล้วโอ้โหตัวสีเขียวว่าเกลือว่ะแค่สีก็รู้เลยบ่งบอกถึงความเกลือความกระจอก โอ้โหพูดแล้วท้อจริงๆเลยว่ะเจอโหไดโนเสาร์พันทีน้อยเลยนะครับผมนะเพราะพันทีน้อยเป็นตัวสีเขียวไงทีน้อยกับทีเล็กมันแตกต่างกันนะครับผมตัวเล็กแล้วก็ตัวน้อย ลุยเลยเปิดหาขี้เกาะก่อนใส่หน่อยละกันหาขี้ปากใส่นะครับเราต้องหาขี้ปากเฮ้ยโอ้แต่ตายแล้วโอ้โห donate มาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก donate เอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็เชื่องช้านะครับผมเชื่องช้าแล้วรู้สึกใกล้ตายแล้วมันแบบมันยืนเฉยๆแล้วก็ตีให้ผมได้แบบ easy ผมจะบอกนะครับการสูตรการแบบว่าปั๊มเลือดเนี่ยคืออย่างนี้ครับเรารอไปเลย นะ เรารอไปเลยครับผมนี่ เมื่อกี้ donate ช่วยชีวิตผมไว้ โอเคมาเราทำการรอผมนี่ รอไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละมันก็เหมือนกับความรักนะคุณผู้ชมที่เราต้องรอคอยมันไปตลอดเวลานั่นแหละว่าเจอคนสมหวังหรือไม่สมหวังนะคุณผู้ชมก็รอไปแบบนี้แหละนะครับผมเขาเรียกว่าความรักของจริงเนี่ยเราก็รอเหมือนกับเลือดเต็มเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะรอจนกว่ามันจะเต็มเต็มเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละครับผมคือจุดมุ่งหมายของเราโอเคผมไม่รอแล้วมันลีลาเกินไปแล้วผมใส่เลยละกันโอเคมาดิครับ ที่เข้าไปนะผม ulti ก่อนละกันว้าวเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยไอ้มังกือเนี่ยมันใกล้ตายแล้วนี่นะครับผมเนี่ยผมก็รอคอยมาตั้งนานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยมันมีคนบอกว่าผมเนี่ยจะเกลือแบบ 100% นะผมไม่รู้ว่าผมจะเกลือแบบ 100% หรือเปล่า เอาเลยละกันนะครับผมเอาเลยละกันมาดิว้าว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 หาผู้ที่หาไปใส่แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีไอเนี่ย ผลแก๊สนะผมบอกเลย easy เฮ้ยมีอยู่นี่ว่าดูดี damage เข้าที 2,000 เอ้ย200,000ดีพูดผิดเวอร์เกินแบบเวอร์แบบบึ้มบั้มกัมโก้อะถ้ามันพูดขี้หาใส่ผมผมว่าผมตายไปคุณผู้ชม มี50,000เอ้ยเรียบร้อย easy เอาละนะคุณผู้ชมเตรียมนะเตรียมฮาคิราชันช็อตนี้เนี่ยนะครับผมมีคนพลาดไปเยอะแล้วเอาแล้วตรงไหนวะนะอ๋ออยู่ข้างหน้านี้ว้าไปก่อนกล่องเลยวะโอ้โห มันสมคำปากคนดูจริงๆเลยโอ้โห โคตรเกลือนะครับผมนี่แหละครับผลเกลือกล่องเกลือของผมนี่แหละโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ100วันประมาณนี้ละกันนะครับผมก็อัดคลิปมาโคตรหลายวันเลยนะคุณผู้ชมจริงๆอ่ะเอ้ย100ชั่วโมงผู้ผิดนะครับอัดคลิปมาหลายวันชิบหายเลยนะครับผมเหนื่อยมากๆเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมมาเจอกัน EP หน้านะครับผมใครอยากให้ผมทำ100ชั่วโมงในการตีเจ้าทะเลอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,500 ไลค์ด้วยโอเคครับผมเดี๋ยว EP หน้ามาแบบรวดเร็วเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายผม see you ครับผมบ๊ายบายครับ